โรงเรียนสมาคมพยาบาลไทยตั้งอยู่เลขที่ 135 หมู่ที่ 1 บ้านถ้ำเวียงแก ตำบลนาไร่หลวง อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขต 2 บริหารการศึกษาโดยนายพิพัฒน์ พงษ์พันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 509 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 30 คนโรงเรียนสมาคมพยาบาลไทยจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาทักษะ 3R8CS โดยมีโครงการและกิจกรรมที่หลากหลายตามแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนปีการศึกษา 2566 ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ได้แก่กิจกรรม 1. กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ 2. กิจกรรมห้องสมุดเพื่อส่งเสริมรักการอ่าน 3. กิจกรรมท่องโลกกว้างกับสื่อคอมพิวเตอร์ 4. กิจกรรมสนทนาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเพื่อความก้าวหน้าสู่ประชาคมอาเซียน 5. กิจกรรมส่งเสริมเด็กพิเศษ 6. กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 7. กิจกรรมสื่อภาษาอาเซียน 8. กิจกรรมสรรสร้างสื่อเติมเต็มการเรียนรู้ 9. กิจกรรมส่งเสริมดนตรี นาฏศิลป์และดุริยางค์ 2. โครงการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ 3. กิจกรรมสืบสานและสร้างสรรค์วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทย 4. กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มีกิจกรรมวันไหว้ครู วันแม่ วันภาษาไทย วันสุนทรภู่ วันอาเซียน วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส วันตรุษจีน วันเด็ก วันขึ้นปีใหม่ วันเข้าพรรษา 5. กิจกรรมติวเข้มเต็มประสบการณ์ ONEX 6. กิจกรรมส่งเสริมวินัยนักเรียน และจากการดำเนินโครงการตามแผนพัฒนาผู้เรียนทุกกิจกรรมที่ผ่านมาผู้เรียนได้รับการเรียนรู้เต็มศักยภาพของตนเองได้เรียนรู้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัยและเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สามารถอ่านออก เขียนได้ และคิดวิเคราะห์ มีความคิดสร้างสรรค์สามารถแก้ปัญหาได้ และเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานสถานศึกษากำหนดเป็นเด็กดีและใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข